ปิดท้ายกันที่ข่าวในแวดวงกีฬานะคะ ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพสวนน้ำบุ่งตาหลัวค่ะ ได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งสมาธิวิสาขบูชาประจำปี 2567 โดยก็มีนักวิ่งเพื่อสุขภาพจากชมรมต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ โดยที่ลานนวมินทร์สวนน้ำเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 หรือว่าบุ่งตาหลัว อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพสวนน้ำบุ่งตาหลัว ได้ร่วมกับกองทัพภาคที่ 2 และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพหรือสสส.จัดกิจกรรมเดินวิ่งสมาธิวิสาขบูชาประจำปี 2567 โดยพันตรีสุชาติชาวนา ผู้จัดการสวนน้ำเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 หรือบุ่งตาหลัวนั้นเป็นประธานในการเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยนายยงยศอยู่ชั่วกัน ประธานชมรมวิ่งสวนน้ำบุ่งตาหลัว และก็นักวิ่งเพื่อสุขภาพจากชมรมต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาจำนวนมาก ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ โดยการจัดกิจกรรมเดินวิ่งสมาธิวิสาขบูชาประจำปี 2567 มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักวิ่งเพื่อสุขภาพ และประชาชนทั่วไปร่วมกันออกกำลังกายด้วยการวิ่งเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งก็ยังเป็นการพร้อมใจกันบำเพ็ญประโยชน์ บำเพ็ญกุศล ด้วยการทำบุญถือศีลฟังธรรม ลดละเลิกอบายมุข ซึ่งก็มีการแบ่งการวิ่งเป็นประเภทชายและหญิง โดยนักวิ่งหญิงที่เข้าเส้นชัย 40 คนแรกจะได้รับกางเกงแมวเป็นที่ระลึก ส่วนนักวิ่งชายที่เข้าเส้นชัยเป็น 50 คนแรกนะคะ ก็จะได้รับกางเกงแมวเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมก็ยังได้รับพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเป็นที่ระลึกในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ใช้เส้นทางในสวนน้ำเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ระยะทางประมาณ 3.2 กิโลเมตร โดยรายได้หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายแล้วค่ะ ได้มอบให้กับสวนน้ำเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 เพื่อพัฒนาสวนน้ำแห่งนี้ให้มีความพร้อมในการรองรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายต่อไปค่ะ